สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ ArrChannel Red Devil เป็นไงบ้างครับพลพรรคผีแดงทั้งหลายเป็นยังไงบ้างครับCR7 ครับ CR7 ลงแล้วนัดนี้โซชาสุดยอดมากครับ ให้ CR7 ผมลงมาเป็นตัวจริงเลยนะครับ 11 ตัวจริงเลยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดเนาะก็โอเคนะครับ นัดนี้ก็ถือว่าเปิดตัวคริสเตียโนโรนัลโดได้สุดยอดมากครับก็คือว่าแข่งในโรงละครแห่งความฝันเนาะโอลด์แทฟฟอร์ดเนาะนิวคาสเซิลมาเยือนนะครับ สาริกาดงของเราก็บุกไปชนะ 4 ประตูต่อ 1นะครับได้ประตูจากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนะก็คือลูกแรกก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดเลยครับ ลูกแรกก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดเลย ลูกที่ 2 ก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ลูกที่ 2 ก็คือลูกที่ 2 พอลูกที่ 3 มาก็เป็นบรูโน่ครับบรูโน่เป็นโปรตุเกสคอลเลกชันเลยนะครับ เป็นโปรตุเกสคอลเลกชันเลย ลูกที่ 4 เทพลินการ์ดผมยังดิงได้อะคิดดูก็แล้วกันครับ พลพรรคผีแดงฮึกเหิมแค่ไหนคิดดูนะครับก็ผมว่ารูปเกมก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะต้องปรับจูนกันนิดหน่อยนะครับ แต่ของเราก็มาเสียประตู 1 ลูกนะครับ โดนนิวคาสเซิลยิงเป็น 1 ลูกเนาะแต่ไม่เป็นไรคริสเตียโนโรนัลโดเราก็ซัดไป 2 ประตูครับ นัดเปิดตัวนัดนี้เป็นนัดแรกเนาะยิงไป 2 ประตูนะครับบรูโน่ก็ยิงสวยมากๆนะครับบรูโน่ก็ยิงสวยมากๆ ก็ทำให้มาเติมเต็มกองหน้าของทางผีแดงเนาะผีแดงตัวทำประตูนะครับ เราก็มีทั้งคริสเตียโนโรนัลโดทั้งเอดิสันคาวานี่เนาะมาคัสแรดฟอร์ดนะครับนะตัวนี้นะเป็นตัวเป้าของเรานะหน้าเป้าเรา ก็คิดว่าลึกแมตช์หน้านะครับแมตช์หน้าเราจะไปผมไม่แน่ใจนะครับว่าไปเยือนหรือว่าเล่นในบ้านนะเราจะเจอกับขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมนะเพื่อนๆพี่ๆก็มาเชียร์ผีแดงกันนะครับผมคิดว่าโรนัลโดก็น่าจะลงเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับแต่กลางสัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับกลางสัปดาห์นี้จะเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อนๆพี่ๆเชียร์ผีแดงกันนะครับ คิดว่าน่าจะฤดูกาลนี้ผมว่าน่าจะมีนะครับ น่าจะมีสักหนึ่งแชมป์นะไม่ว่าทั่วอะไรเราก็ขอสักหนึ่งแชมป์นะครับโปรตุเกสคอลเลกชันครับตอนนี้โปรตุเกสคอลเลกชันทางคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่เฟอร์นันเดสมารวมพลังกับป็อกบานะครับจาดอนซานโชหลังก็มีราฟาเอลวารานคู่กับแม็กไวร์ตอนนี้เราแน่นขึ้นเยอะครับเล่นดีขึ้นเยอะโอเคหวังว่าผีแดงเราก็คงเล่นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆพี่ๆเชียร์ผีนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดให้ผมด้วยขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ